สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันนี้คอลัมน์วิสามัญบันเทิงของสันสตอแมนเนี่ยนะครับอยากจะพาคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านเนี่ยย้อนกลับไปสู่บรรยากาศของวัยอลวนเมื่อ กี่ปีแล้วล่ะครับสิบปียี่สิบปีสามสิบปีสี่สิบปีแล้วมั้งครับ ราวๆนั้นนะครับ หัวข้อที่ให้ไว้คือไปดูอลวนห้ากันเถอะคืออะไรครับ สันสตอแมนบอกว่าฟังจากน้ำเสียงเห็นน้ำตาแล้วก็รู้สึกหดหู่นะครับ ก็ไม่รู้จะพูดจะปลอบพี่เอ หรือว่าคุณไพโรจน์สังบริบุตรซึ่งเป็นผู้สร้างเป็นผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องวัยอลวนห้า ที่กำลังสะอื้นฟูมฟายไม่รู้จะปลอบยังไงดีนะครับ เอาอย่างนี้ครับไปอ่านโพสต์ของผู้ที่ใช้ชื่อว่าอเล็กซ์เขาโพสต์กันก่อนกันแล้วกันนะครับ เขาบอกว่าคนทำหนังก็ตามผู้กำกับก็ตามนายทุนก็ตามผู้จัดจำหน่ายก็ตามเนี่ยนะครับ ในฐานะที่ผมเป็นคนหนึ่ง ที่อยู่ในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ทั้งผลิตและก็การจัดจำหน่ายหนังไทยและการนำเข้าหนังจากต่างประเทศเข้ามาจัดจำหน่ายในประเทศเนี่ยนะครับ ผมได้ฟังเรื่องของคุณอาไพโรจน์แล้วเนี่ยผมก็ไม่แปลกใจอะไรหรอกครับ เพราะว่าเรื่องของการทำหนังแล้วไม่มีคนดูหรือว่าโรงหนังตัดรอบลดโรงฉายเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นตอนนี้นะครับ เขาทำกันมานานแล้ว โรงหนังเนี่ยเขาทำธุรกิจ หากว่าไม่มีคนดูเขาก็ต้องตัดรอบหรือไม่ก็เอาหนังออกไปทำกันมานานแล้วครับสิบห้าปีกว่าๆแล้วนะครับที่เรียกว่าเทรอบเทโรง มีเทให้กับหนังที่ทำเงินกับเททิ้งหนังที่ไม่ทำเงินนั่นแหละครับ คนสร้างหนังเนี่ย ไม่ว่าคุณจะใช้เวลาหนึ่งปีหรือสามปีหรืออะไรก็แล้วแต่หรือนานกว่านั้นถ้าเกิดนับรวมถึงการเขียนบทด้วยเนี่ยนะครับกว่าจะสร้างเสร็จเสียเงินเสียเวลาไปเยอะแยะเข้าใจได้ครับ พอมาฉายแค่ไม่ถึงครึ่งวันเขาก็ตัดรอบเราซะแล้วจากห้าเหลือสองจากสามเหลือหนึ่งจากสามเหลือศูนย์ก็มี คำถามคือว่าทำไมเขาตัดรอบล่ะครับ คำตอบก็คือไม่มีคนดูไงครับ เราก็ถามต่อว่าเฮ้ยแล้วทำไมให้รอบเช้าสิบโมงครึ่งเขาก็ตอบว่าจะเอาแต่รอบห้าโมงเย็นหรือว่ารอบหนึ่งทุ่มหรือไงล่ะครับ หากคนที่เขาต้องการจะดูหนังเนี่ยเขาก็จะมีมาดูรอบสิบโมงครึ่งหรือไม่ก็สิบเอ็ดโมงมันต้องมีบ้างแหละครับสิบคนยี่สิบคนสามสิบคนก็มีนะครับ แฟนหนังพวกเด็กวัยรุ่นที่ไม่มีเรียนเนี่ยเขาก็มาดูกัน นี่ครับดูอย่างหนังเรื่องสี่ Kings เห็นไหมครับน้องๆช่างกลนี่มากันตั้งแต่เช้าเลยนะครับบุพเพสองนี่ก็มากันเยอะนะครับโรงหนังเขาก็มีค่าใช้จ่ายมีค่าไฟค่าเช่าพนักงานคนทำหนังก็มีค่าใช้จ่ายโรงเขาก็มีนะครับอย่าลืม แล้วทำไมล่ะครับอวตารหนังของมาเวลเนี่ย ไม่ว่าเรื่องไหนก็ตามคนนี่แน่นทุกรอบ ต้องมาถามว่าทำไมคนไม่ดูหนังไทยมากกว่านะผมว่านะ มีคนดูหนังไทยนะมีครับแต่ว่ารสนิยมมันอาจจะต่างกันไปนะครับคนดูจ่ายเงินเท่ากันเลือกระหว่างอวตารหรือ วัยอลวน หรือแม้แต่หนังเกาหลีที่ผมจัดจำหน่ายอย่างอัพกูจองเนี่ย คุณคิดว่าคนดูเขาจ่ายเงินดูเรื่องอะไรก่อนล่ะครับ เขาอาจจะอยากดู (วัยอลวน)แต่ว่ารอก่อนนะครับเดี๋ยววันหลังค่อยดู แต่หนังไม่อยู่ให้เห็นแล้ว ทีนี้พอวีคถัดไปเนี่ยหนังใหม่ที่น่าสนใจกว่าก็มาใหม่อีกอาทิตย์หนึ่งหกเรื่องแปดเรื่อง หรือว่าหนังคุณออกไปแล้วเพราะว่ามันไม่ทำเงิน สุดท้ายก็ต้องถามว่าก่อนจะทำหนังเนี่ยถามตัวเองก่อนหรือเปล่านะครับว่าใครจะมาดู ถ้าหากว่าคนทำมองเห็นรอบแรก สิบโมงครึ่งของวันพฤหัสที่หนังใหม่จะเข้าฉายเนี่ยหลับตาหลับตาและก็หลับตานึกได้เลยนะครับว่าใครจะมาดูครับ ชายหรือหญิงอายุเท่าไหร่นักเรียนนักศึกษาคนทำงานหรือว่าวัยรุ่นกลุ่มไหนมาดูกันแน่ถ้าหากเห็นภาพคนมาดูทุกที่ทุกสาขาเอาแค่รอบละยี่สิบคนก็พอในรอบแรกเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่ารอบต่อๆไปเนี่ยคนดูมาเยอะแน่นอน หากเป็นเช่นนั้นเขาไม่ตัดรอบแล้วครับหากดีมากๆเขาตัดรอบเรื่องอื่นมาเพิ่มให้คุณนะ การสร้างหนังเนี่ยมันต้องรู้จักตัวตน มันต้องรู้จักคนดู และก็ดูพฤติกรรมคนดูดูพฤติกรรมโรงหนังให้ชัดเจนด้วย ทำการตลาดเทสหนังก่อนไหมครับเทสบทก่อนไหมครับมันไม่หมูนะครับ เดินโรงหนังครับพฤหัสรอบเที่ยงรอบบ่ายรอบค่ำไปดูสิครับว่าใครเข้ามาดูหนังกันเขาดูกันเรื่องอะไรทำไมดูเรื่องนี้ถามเขาเลยครับ อย่าคิดว่าฉันลงทุนเยอะนะหนังแบบนี้ดาราคนนี้แล้วคนจะดูไม่ใช่นะครับปัจจุบันเนี่ยความบันเทิงมันมาในมือถือครับมันส่งตรงถึงมือถือคุณถึงบ้านกันแล้วมีให้เลือกหลากหลายช่องภาพยนตร์ไม่ว่าจะเป็น Netflix เป็น Prime เป็น เอช บี โอ เป็น Monomax แล้วก็ใน YouTube อีกที่คนเนี่ยโหลดให้ดูฟรีๆช้าหน่อยแต่ก็มีให้ดูกัน อันนี้ไม่ได้อวยโรงหนังนะครับไม่ได้ด่าคนทำด้วยแล้วก็ไม่ได้ว่าคนดูด้วยต่างคนต่างมุมต่างมีเหตุผลและมีพฤติกรรมที่ต่างกันออกไป รู้เขารู้เราครับทำหนังกี่ทีเนี่ยก็คงจะมีคนดูนะครับ อวสานหนังไทยจริงเหรอครับ หนังไทยบางเรื่องนี่เก็บได้เกินห้าสิบล้านใช่ไหมครับแต่บางเรื่องก็ต่ำกว่าล้านก็มีเหมือนกัน ที่ผมไม่ได้หยิบเอาหนังที่ทำเงินได้เกินกว่าหนึ่งร้อยล้านขึ้นมาพูดเนี่ย ก็เพราะว่ามันมีอยู่ไม่กี่เรื่องนะครับยุคนี้สมัยนี้เอาให้เกินห้าสิบล้านนี่ก็เก่งแล้วครับ ผมเขียนมายาวมาก แต่ข้อมูลจริงๆเนี่ยมันยาวกว่านี้มากนะครับ นี่แหละครับผู้ที่ใช้ชื่อว่าอเล็กซ์เขาโพสต์เอาไว้ใน Facebook นะครับ เอาละครับชัดเจนแล้วก็หวังว่าพี่เอเนี่ยพอจะเข้าใจอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยในปัจจุบันบ้างนะครับส่วนผมเข้าใจครับเข้าใจทั้งคนทำหนังเข้าใจทั้งเจ้าของโรงหนังนั่นแหละครับล้มละลายได้ก็ลุกขึ้นได้นะ อย่าท้อครับอย่าท้อ